ขอสวัสดีพี่น้องสายเขียวนะครับ วันนี้วันที่ 4 กรกฎาคม 2564 ช่วงเย็นๆนะครับ ท้องทุ่งนา ข้าวสีเขียว สวยงามนะครับ แล้วก็ วันนี้จะพาพี่น้องมาชมต้นตาลนี่เลยครับผมที่ผมปลูกเอาไว้ เมื่อ 4 ปีก่อนนะครับ ผมเป็นคนชอบต้นตาลนะครับพี่น้อง ก็เลย โดยเฉพาะต้นตาลที่ขึ้นอยู่ ในทุ่งนานะครับ มี ความเขียวจากข้าวนะครับแล้วก็มีต้นตาลโดดเด่นอยู่กลางท้องนา มันดูคลาสสิกนะครับผมก็เลยเอามาปลูกในคันนานะครับ นี่ก็4 ปีแล้วครับผม ตาลนี้ปลูกง่ายมากนะครับผมก็ไปหาเก็บเม็ดมาแล้วก็ใช้จอบขุดแค่เล็กน้อย จากนั้นก็วางเมล็ดนะครับมีทั้งคว่ำทั้งหงาย ก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย นะครับก็แล้วแต่นะฮะแต่เราปลูกหลายต้นอยู่นี่ครับ แค่นั้นเองนะครับพี่น้องขุด แล้วก็ วางลงไปนะครับใช้ดินกลบนิดหน่อย ภายในปีหนึ่งนะครับมันก็จะงอกขึ้นมาให้เราเห็นแล้ว นะครับอันนี้4 ปีแล้วครับผมก็เริ่ม ใหญ่โตแล้วนะครับ ความฝันที่อยากจะได้ทิวต้นตาลนะครับ ในท้องนา ตอนนี้ก็ เริ่มเป็นภาพชัดเจนนี่ครับ โอ้โห ตาลนี่เป็นพืชที่ทนทั้งแล้งนะฮะทนสุดๆน้ำท่วมก็ทนสุดๆเหมือนกันนะครับ หรือแม้แต่หญ้าฆ่าหญ้านะครับพี่น้อง ผมเอาไปปลูกไว้ชายขอบกับเพื่อนบ้านเขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เขา เอาหญ้าฆ่าหญ้ามาฉีดมันก็ไม่ตายนะครับ มันก็ไม่ตาย ต้นนี้อย่างใหญ่เลยครับนี่ฮะ ประมาณ4 ปีได้นะครับ ก็ปลูกระยะสัก3 เมตรครับผม เพราะว่าจินตนาการไว้ว่าถ้าขึ้นต้นหนึ่งเนี่ยก็จะปีนไปได้ทุกต้น เพราะว่าทรงพุ่มเขาก็จะกว้างประมาณนี้นะครับเวลาเขาโตขึ้นเนี่ยฮะมันก็จะ ใบก็จะถึงกันนะครับเราก็ใช้ไม้ไผ่นะฮะพาด เคยดูแต่ใน YouTube นะฮะ <laughs> นี่ครับ เป็นความฝันเล็กๆน้อยๆนะครับพี่น้องแล้วก็แค่ฝันไม่พอนะครับต้องลงมือทำด้วย นี่ครับ เมื่อเช้าลองนับดูก็ได้ประมาณสัก50นะครับ50ถึง70ต้นโดยประมาณ นะครับ นี่ฮะ ก็ปลูกเอาไว้เป็นแถวตามคันนาไปนะครับ น้ำไม่เคยรดปุ๋ยไม่เคยใส่นะครับผม นู่นนะครับไปทางนู้นก็มีนะครับ แล้วก็อยู่ข้างหลังนี่ก็มี นี่ครับ นอกจากจะชอบเรื่องความสวยงามของต้นตาลนะครับ ผมเคยไปขับรถผ่านไปนะฮะที่แถวอำเภอหนองสองห้อง ผ่านไปเจอหมู่บ้านแห่งหนึ่งเขาขายตาลสดกันครับพี่น้อง ลูกตาลอ่อนนะครับก็เลยเข้าไปอุดหนุนเขาแล้วก็ไปสอบถามเขานะครับ เขาก็บอกว่าต้นตาลที่ขายลูกอยู่ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ปลูกเองนะครับเพราะว่า ไปเช่าเขาว่างั้นนะครับ ไปเช่าคนเจ้าของต้นตาลปีละ300 บาทบ้าง400 บาทบ้างก็แล้วแต่นะครับ ก็เลยว่าถ้าเราปลูกไว้นะฮะเราให้ปล่อยให้เช่าก็ได้นี่ครับ ถ้าสมมุติว่าเราแก่แล้วนะครับ เราก็ปล่อยให้เขาเช่าก็ได้นะฮะ หรือเราจะ จ้างให้เขา มาเอาขายลูก นะครับ ก็ได้นะครับก็ได้เหมือนกันแล้วแต่นะฮะขอให้มีก่อนเรื่องนั้นค่อยว่ากัน นี่ครับพาพี่น้องมาดูก้านตาล ก้านตาลนี่ก็มีความสำคัญนะครับ เขาเอากากใยตรงนี้แหละฮะไปเข้าเครื่องแล้วก็ตีออกมา มันก็จะเป็นเส้นๆนะครับเอาไปทำไม้กวาดหยักใย ได้สบายนะครับ หรือแม้แต่ชาวอีสานนะครับพี่น้องก็จะเอาก้านตาลนี่นะฮะ เขาก็จะเอาไปทำเป็นฐาน รองกระติบข้าวนะฮะกระติบข้าวเหนียว ซึ่งมันจะมีความแข็งแรงทนทานนะครับปลวกมอดไม่เจาะ นะครับฉะนั้นต้นตาลนี่มีความสำคัญนะครับกับ วิถีชีวิตของ ผู้คน นะครับ ผมเองก็เป็นหนึ่งในผู้ที่รักต้นตาลนะครับในบรรดาหลายๆคน ฉะนั้นก็ เอามาเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับพี่น้องที่มีหัวใจเดียวกันแล้วก็พี่น้องที่อาจจะอยากจะปลูกแล้วก็จะเริ่มต้นอย่างไรนะครับเมื่อสักครู่นะฮะก็ได้อธิบายวิธีการปลูกไปแล้ว นะครับนี่ฮะ โอเคนะครับผมก็เอามาเล่าสู่พี่น้องฟังเล็กๆน้อยๆนะครับพร้อมกับบรรยากาศท้องทุ่ง ยามนี้นะครับผม ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ